ก็คือที่นักวิ่งบอกว่าวิ่งแล้วกินอะไรก็ได้ พี่หลิวคิดว่ายังไงครับ
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริง ไม่จริง
เลือดพอดูแล้วแบบโอ้ไม่โอเคแล้วก็
อืม
ก็ปรับพฤติกรรมเลย ปรับพฤติกรรมแล้วก็
ได้แชมป์ด้วย
ได้แชมป์สองสองแชมป์
สองแชมป์เลย สัมภาษณ์นักโภชนาการของอาจารย์นะครับว่าให้ความเห็นเกี่ยวกับการวิ่งไม่ออกของอาจารย์ว่าเพราะอะไรนะครับ นี่ครับเราเจอกับพี่หลิวนะครับผู้ดูแลอาจารย์นะ
สวัสดีค่ะ
นะครับพี่หลิวครับปีที่แล้วเนี่ยเห็นอาจารย์วิ่งบางแสนสี่สองแล้วรู้สึกว่าแกวิ่งไม่ออกแกมีอาการเอ่อเหมือนตื้อๆไม่มีแร่งอะไรเงี้ย
อ่าใช ใช่ใช่ค่ะ
เราเกิดจากอะไรครับ
ก็เป็นตั้งแต่ช่วงช่วงที่ช่วงที่ซ้อมซ้อมลองรันแล้วแบบมีมีความรู้สึกว่าไปแต่ละสัปดาห์เนี่ยบางบางอาทิตย์เนี่ยคือระยะไม่ได้เลย
ซ้อม ซ้อมไม่ออก อืม วิ่งไม่ได้ อืม
ไปได้แค่ห้าหกโลแล้วก็ก็เดินชิล
อ๋อคือสองลองรันเนี่ยไม่ไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ประสบความสำเร็จเลย
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ได้เลยแทบจะไม่ได้ไมล์
แทบไม่ได้คือเรียกว่าไม่ได้ซ้อม
ถูกแต่ก็แต่ก็เหมือนกับเออไปเดินไปอะไรอย่างเงี้ยคือไมล์เนี่ยไม่ได้เลย
เมื่อไม่ได้ซ้อม ครับ
อืมก็ ค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับ แต่ว่าก็ไม่ได้ตั้งความหวังว่าเอ้ยจะต้องจะต้องวิ่งวันที่แข่งเนี่ยคือจะต้องวิ่งตามเวลาที่เคยวิ่งได้เนี่ย
ให้ได้ ครับ
มันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะว่าทำใจแล้วเออทำใจวางแผนแล้วไว้แล้วว่า
เหมือนเหมือนทำใจแล้ว เออ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนแข่งเนี่ยให้ให้ค่อยๆไปให้ไปแบบระมัดระวังตัวเขาก็เลยไม่กล้าไม่กล้าวิ่งเลย
อืม อ๋อก็เลยชิลเลย
ขอ ชิลเลยขอให้วิ่งให้จบ แต่ปรากฏว่า
<laughs> ให้พี่หลิวแซงเลย
<laughs> ปรากฏว่าบอกว่าจะไปด้วยกัน
<laughs> อ่า
อ่าปรากฏว่าพี่เข้าก่อน
เข้าก่อนได้โอ้ยอดเยี่ยมเลย
<laughs> อาจารย์ก็แต่ก็โอเคนะเขาก็ประคับประคองแล้วก็วิ่งได้จบที่สี่ชั่วโมงสามสิบสี่นาที
ครับก็ถือว่าโอเคอยู่
อ่าก็ถือว่าถือว่าประสบความสำเร็จว่า
อืม
ประคับประคองวิ่งได้โดย เพราะว่า ไม่ประมาทว่าตัวเองอ่ะซ้อมซ้อมไม่ถึงแต่ก็
ครับ แล้ว
รักษาสภาพ อย่างที่บอกว่าเอ่อตอนที่ซ้อมเนี่ยไม่ไม่ได้ อาจจะว่าสภาวะ ตอนที่ อืมร่างกาย มันมัน drop ลงตามตามวัยเขาแล้วก็ที่บอกอ่ะนักวิ่งอ่ะ
ครับ แล้วก็ ครับ
เออเวลา อายุมากขึ้นเราก็ต้องเราก็ต้องปรับปรับวิธีการกินทั้งทั้งพฤติกรรมการกินแล้วก็การซ้อมมันมันไม่เหมือนกันเพราะเขาปีนี้เขาเจ็ดสิบสองแล้ว
ปรับพฤติกรรม อืม ครับ อืม
อ่าแล้วก็ที่สำคัญคือช่วงที่เขาซ้อมเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาใช้แรงเยอะเขาอยากจะกินอะไรก็ได้ตามตามใจ
ครับ
ตามใจอยากจะที่อยากจะกินแต่จริงๆแล้วนักวิ่งอย่าอย่าประมาทไม่ว่าช่วง
อืม
ช่วงอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่อย่าตามใจปากหรือว่าอย่าอย่าตามใจตัวเองมากไปของหวานของมันของทอดเงี้ย
อืม ครับ อืม
กินให้มันพอดี
แสดงว่าอาจารย์มีภาวะเรื่องของการกินไม่ได้ limit เรื่องการกินเลยช่วงปีที่แล้ว
ใช่ อ่า
อาจจะอาจจะ
คือ เรื่องโปรตีน เรื่องคาร์โบไฮเดรตนี่โอเค แต่ว่าน้ำตาล
เยอะ
เยอะไป ของหวาน
ปรากฏว่าไปตรวจแล้วเจอน้ำตาลสูงใช่ไหมครับ
น้ำตาลสูง น้ำตาลขึ้นมา
อืม
อา น้ำตาล น้ำตาลสูง สูงไปกว่า กว่ากำหนดอ่า
กว่าเกณฑ์
กว่าเกณฑ์ เอ่อ สูงไปหน่อย
ก็เลยมาดูเรื่องโภชนาการ
อา
พี่หลิวก็ดูปรับเปลี่ยน
ใช่เลยต้องก็ต้องมาปรับ ต้องมาปรับว่า
ครับ
เอ่อ หลังอาหารเนี่ย คือปกติเขาจะชอบทานของหวาน วุ้น ไอ้เฉาก๊วยอะไร น้ำหวาน อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเหมือนกับว่าตัวเองใช้แรงเยอะ
อ๋อ
เราอยากกินอะไรหวาน
ครับ
ๆ ไอศกรีมเอย อะไรเอย ทานได้ค่ะ แต่อย่าเยอะ
อืม
นิดหนึ่งพอให้ชื่นใจ
ครับ
พอให้ชุ่มชื่นใจ
<chuckles>
ไม่ใช่ว่าแบบตัดเลย อะไรอย่างงี้นะคะ
ครับ
ค่อย ๆ ค่อย ๆ ปรับ อ่า เป็นผลไม้ได้ อะไรอย่างเงี้ยชมพู่ที่มันไม่ต้องไม่ไม่
เออ ครับ
ไม่ ผลไม้ที่ไม่หวานจัด
เห็นเห็นบอกว่าทานนมเปรี้ยวทั้งขวดเลย
โอ้โฮ ค่ะ ชอบมากค่ะคืนหนึ่งหมดค่ะ
คืนหนึ่งคืนหนึ่งหมดเลย
ขวด
นมเปรี้ยวขวดลิตร
ขวด ใช่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
ชแช่ แช่เป็นวุ้นนะคะ แบบว่าแล้วก็มากินตอนดึก ๆ <chuckles> ตื่นมากิ้นตอนไหนไม่รู้ <laughs> ตื่นมากินตอนไหนไม่รู้
โอ โห
อันนี้คือแบบเราก็ไม่ ไม่รู้ไง หลับแล้ว ใช่ไหม ก็ตื่นมาปรากฏว่าขวดหนึ่งเนี่ยคืนเดียวค่ะ
อืม แล้วอาจารย์บอกว่าอะไร
อ่าเนี่ยเป็นเหตุ
ขนมปังปี๊บ ถ้าถ้าสับปะรด
อาไส้สับปะรด แครกเกอร์อะไร
กินไปครึ่งปี๊บ
ใช่ค่ะ ตื่นเช้ามาหาย
หายไปครึ่ง
หายไปครึ่งหนึ่ง
นึกว่าใครขโมย
นึกว่าใครกิน โอ้โฮ
<laughs> อาจารย์กิน
ผมเอง ป๊ากินเองเออ
อ๋อ
ไม่ได้ บอกว่าอย่างงี้ไม่ได้มื้อดึก
แล้ว แล้วแล้วเหตุการณ์อย่างเงี้ยเขาเคยกินตอนสมัยก่อนไหม ตอนหกสิบ หกสิบต้นๆเลย
คือเขาก็เขาก็กินเขาก็กินอย่างงี้มาเรื่อยๆ
แบบนี้ อ๋อ
อา เคยกินมา เคยกินมา เพราะว่าเขาจะกินมื้อดึก หลังจากอาหารค่ำแล้ว มื้อค่ำแล้วจะมีมื้อดึก
เขายังมีต่อ
อาจจะเป็นเที่ยงคืน ตี หนึ่ง ตื่นมากินตอนไหนไม่รู้
อ๋อ
อา แล้วแล้วลืมไปว่า พอหลังมื้อดึกมา หลังมื้อเย็นไปแล้วเนี่ย มื้อดึกนี่มันแบบว่ามันไม่ได้ใช้อะไรแล้วแล้วก็กินของหวานด้วย
ครับ อืม
น้ำตาลมันก็เลยสปริงแบบดีดขึ้นไปเลย
ดีดขึ้นไปครับ
ใช่ เนี่ย
ก็มีปัญหาเรื่องการ
ก็มีปัญหาทำให้
เผาผลาญไม่ดี
อินซูลินอา ใช่
ครับ
ทำให้ร่างกายแบบว่า เอ่อ รู้สึกเวลาซ้อมเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีแรงไปได้สัก สองสาม กิโลแล้ว เริ่มงอแงแล้ว เอ่อ เริ่มไม่อยากจะวิ่งแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีแรง
ครับ
เออ
ก็เหมือนสร้างพลังงาน
เราก็เอ๊ะ มันผิดปกติ
เหมือนสั่งร่างกายเอาพลังงานไปใช้ไม่ได้
ใช
อันนั้นน้ำตาลอาจจะไปบล็อกอะไรบางอย่างกลไก
่ๆ บล็อกอินซูลินใช่บอกกลไกก็เลยแบบว่าทำให้
ครับ
ทำให้ เอ่อ การทำงานของกล้ามเนื้อเอ่อ
อืม
มัน มันไม่สามารถที่จะ ช เผาผลาญได้ได้
ครับ
ได้
ครับ แล้วตอนนี้พี่หลิวก็ปรับเปลี่ยนโปรแกรมแล้ว
ตาม
ปรับเปลี่ยน
อาก็ปรับพฤติกรรมเรื่องอาหารการกินก่อน
ครับ
เรื่องการกินส่วนตัวที่ ที่เคยตื่นมากินมื้อดึก อ่า อาจจะตื่น ลด ลด ลดปริมาณลดปริมาณทีละหน่อย
ลดทีละหน่อย ทีละหน่อย
ค่อย ๆ ปรับ อย่า อย่าไปตัดเขาทีเดียวเออ
ครับ
ลด ลดปริมาณลง แล้วตอนนี้ปรากฏว่า เออมื้อดึกเขาไม่ทานแล้ว
ไม่กินแล้ว อ๋อ
ตอนแรก ๆ ก็ปรับก็เป็น เป็น Whole wheat ให้กินครึ่งแผ่นอ่า
เออ <laughs>
ให้ ให้เปลี่ยนจากนมเปรี้ยวก็เป็นนมแพะ
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร รสจืดเลย ไม่ให้กินนม ไม่ให้เป็นนมไม่เอา
น้ำตาลไม่เอา
ไม่ให้กินของ ไม่ให้กินนมหวาน นมที่เป็นให้กินนมจืด
อืม
เป็นนมแพะอะดี เพราะว่า เอ่อ เขามีปัญหาเรื่องนม นมวัวนี่ก็มันไม่ย่อยอ่า
ครับเอนไซม์เราไม่มีอายุมากขึ้น
ไม่ย่อยก็ค่อย ๆกินไปใช่อายุมากขึ้นก็เป็นนมแพะ เขาก็ เขาก็โอเค
อืม
แล้วก็เปลี่ยนจากทานกาแฟที่แบบว่าไม่ไม่เอ่อไม่
ใส่น้ำตาลใส่น้ำผึ้ง
คือไม่ใส่ ก็ตอนนี้เปลี่ยนให้เป็น เป็นโกโก้
ครับ
อ่า โกโก้ เพียวๆเลยเออ ไม่ ไม่มีน้ำตาล
อ๋อ
ไม่มีอะไร
ก็ทานได้ไม่มีปัญหาอะไร
ทานได้ค่ะ เขาค่อยเขา
โอเค
เขาก็ปรับ ปรากฏว่าพอตอนนี้ให้ ให้ไปกินที่มันแบบ เขา เขากินไม่ได้ละ
อ๋อ
อ่า ก็กินโกโก้ อาจจะใส่นมแพะเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็โอเคแล้วเขาก็
ก็โอเคเขา เขาก็เขาก็เก่ง
อืมปรับได้
เขา เขามีวินัย ส่วนหนึ่งอาจารย์เขาเป็นคนที่เวลาเขาตั้งใจทำอะไรเนี่ยเขาทำเต็มที่
อืม ทำเต็มที่
แล้วเขาก็ เขาก็ให้ความร่วมมือกับเราดี อ่าให้ความร่วมมือกับเราดี
อืม
เพราะบางทีถ้าเกิดว่าบอกเขาว่า เออ อันนี้ อันนี้ห้ามนะ ผลไม้ให้ ให้กินแค่ครึ่งลูกนะ ส้มเนี่ยอย่ากินหมดนะ อะไรเงี้ย ให้ค่อยๆแบ่งเป็นมื้อเล็กๆอะไรเงี้ย
ครับ
อย่ากินทีเดียวเยอะๆ
อืม
กินได้ แต่ว่า อย่า อย่ากินเยอะ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวจะทรมานจิตใจ เขาเกินไป
ครับ
เออ
โดยสรุปก็คือที่นักวิ่งบอกว่าวิ่งแล้วกินอะไรก็ได้พี่หลิวคิดว่ายังไงครับ
ไม่จริงค่ะ
ไม่ ไม่จริง
ไม่จริง อันนี้ยืนยันเลยไม่จริงอ่าใช่
<laughs> ใช่ไหม ขนาดอาจารย์นี่วิ่งหนักซ้อมเป็นประจำ
ซ้อมตลอด ออกกำลังกายตลอด แม้ทั้งเนี่ย
ก็ต้องควบคุม
ก็ต้องควบคุมเรื่องอาหารการกิน โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น
อ่าสำคัญ
อ่าเราเราต้องสำ อันนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆคือคืออย่าอย่าอย่า
เพราะอาจารย์อาจจะไม่ได้ระวังว่าตัวเองอายุเยอะขึ้นแล้ว
ใช่
<laughs> อาจารย์ลืมนับ
เผลอไปคิดว่ายังหนุ่มค่ะ คิดว่ายังแบบ โอ้โห แบบว่า
<laughs> หนุ่มฟอเหรอเฟียว
หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยว เหมือน เหมือนแบบว่าคิดคิดคิดได้ทำได้อ่าคิดได้ทำได้
วัยรุ่นกินอะไรได้เหมือนเดิมอืม
ตอนนี้ โอ้โหตอนนี้ตอนนี้คิดได้
เหมือนว่าอาจารย์
เดี๋ยวทำไม่ได้
เหมือนอาจารย์เคยกินแบบนี้เขาก็กินแบบนี้
ใช
เมื่อสมัย่ ก่อนไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วร่างกายมันอาจจะเริ่มเป่ลี่ยน
ใช ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเลยอยากจะฝากว่า
อืม
เอ่อ เราต้องดูแลเรื่องอาหารการกินด้วย นักวิ่งเนี่ยมีมีผล
ให้เหมาะสม
ใช่ค่ะตาม
อืม
ตามช่วงอายุตามวัยของเราเอ่อ
ตามวัยด้วย อืม
อย่า อย่าตามใจปากมาก บางทีเราก็อยากกินเนาะ ไม่ ไม่ใช่ไม่ เอ่อ แต่ว่ากินได้นิดนึงเอ่อควบคุมปริมาณ
ครับ <laughs>
นิดนึง อะไรอย่างเงี้ย อย่า อย่าตามใจตัวเองมากอืม
ครับ
เราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบว่า
ก็
เฮ้ย ทำ ทำไมไขมันเกิน น้ำตาลเกิน อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็เป็นข้อมูลที่ดีกับพี่หลิวนะครับก็เป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรประสบการณ์โดยตรงประสบการณ์จริงนะครับแล้วก็ลองพิสูจน์แล้วแล้วตอนนี้อาจารย์ก็กลับมาวิ่งได้ดีขึ้น
ใช่ ใช่ๆดีขึ้นค่ะใช่
ใช่ไหมครับก็คือหลังจากบางแสนสี่สองเนี่ยอาจารย์ก็ไปวิ่ง เอ ที เอ็ม
เอ ที เอ็มค่ะ
ซึ่งได้สองแชมป์เลย
ใช่ ก็ใช้เวลา ใช้เวลาปรับเรื่องอาหารเนี่ย
ประมาณเดือนหนึ่ง
เอ่อ ตุลาพฤศจิกา ก็ ก็ประมาณเดือนเอ่อ
สองเดือน
ประมาณช่วง ช่วงสองเดือน พอ พอ เพราะว่าปกติอะเช็คผลเลือด พอดูแล้วแบบ โอ้ ไม่โอเคแล้ว ก็
อืม
ก็ปรับพฤติกรรมเลย ปรับพฤติกรรม แล้วเขาก็ให้ความร่วมมือดี ก็พอไป เอ ที เอ็ม ทุกคนก็งงว่าทำไมอาจารย์วิ่งได้
ได้ ได้แชมป์ด้วย
ได้แชมป์สองสองแชมป์ในงานเดียว
สองแชมป์เลยโอ้โห ยอดเยี่ยมเลยก็ขอบคุณพี่หลิวสำหรับประสบการณ์ดีๆแล้วมาแชร์พวกเรานะครับขอบคุณครับพี่หลิว
ค่ะขอบคุณค่ะคุณตี๋ใหญ่ บ๊ายบาย
นี่ครับ ประสบการณ์ดีๆอย่างนี้นะครับจากช่อง Sasi หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ